โอ้สวัสดีค่ะ ก็ทรงผมใหม่ไปตัดมานะคะ ก็ไม่แย่มากเพราะตัดนานแล้ว เพราะไม่งั้นมันจะสั้นจึ้งๆถึงนี่เลยนะคะ คือ คือขอเล่านะ ช่างตัดผมอ่ะ อยู่ดีๆก็ชึกขึ้นมาถึงตรงนี้คือ โอ้ my gosh ตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วนะ ก็นะคะมาเข้าเรื่องกันสักทีวันนี้นะคะหมอก็จะมา เดี๋ยวเดี๋ยว หมอก็จะมาทำเป็น ชีวิต ตอนก่อนนอนจ้ะก็ยังไม่ได้อาบน้ำ ไม่ต้องอาบน้ำหรอกเนาะ ไม่ต้องถ่ายคลิปหรอกเนาะโอเค เรามาเริ่มดูกันเลย หมอก็จะได้ถือเป็นโอกาสการทำการบ้านสักทีคัดลายมือทั้งสมุดทั้งเล่ม ไปดูกันเลย เราต้องทำการบ้านทุกวันกว่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็คัดไปได้ปึกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่ถึงปึก แต่ก็คัดแล้ว โอเคพอ และเมื่อเราทำการบ้านเสร็จแล้วนั้น แน่นอนเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก โอเรโอเรเฮ อิชิตาเรเฮเฮ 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 ต่อไปนะคะมันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ขออวดแบบ รูปอะไรคะรูปแพนเค้ก อันนี้เปิดมารูปอะไรคะรูปลีรักคุมะ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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  หมอนะคะเครดิตนะคะก็หมอก็ไม่ได้ให้ ซี อาร์ ใครนะคะหมอหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใคร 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 เป็นคนทำคนแรกแต่หมอก็เปิดเปิดคลิปดูแล้วมันก็ไม่มีคนทำสักทีอะค่ะ เพราะฉะนั้น ซี อาร์ ตัวเองค่ะ เลิฟเลิฟใบหมอค่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่นี่มัน channel เก้า ก็ channel ธีร์ พละกุลหรือ channel พ่อหมอเอง ก็บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อ channel อยู่นะไม่เป็นไรเอาธีร์ พละกุลเก่าดั้งเดิมเดิมดั้งเก่านั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ไปจริงแล้ว